สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไลน์นี้มาต่อคาร์ดิแกนเน้นหนาญี่ปุ่น ตัวนี้จะไม่ใช่กระดุมล้วนนะคะ จะไม่ใช่กระดุมล้วนนะลูกค้า จะมีทั้งกระดุมไม่มีกระดุมปนกันนะคะ ตัวนี้จัดโปรส่งฟรีอยู่ ลูกค้าเอาไปแบบตุนไว้ได้นะคะ หน้าหนาว อันนี้ไปนับมาแล้วเหลือ 3 ก้อนใหม่ ผ้าฟูอย่างนี้เลย ตัดออกมาแล้วผ้าฟูแบบนี้ เหลือ 3 ก้อนใหม่แล้วก็มีก้อนรีวิว ส่งฟรีหมดเลยนะคะ ลูกค้า 4,000 ตัวนี้ 4,900 นะ ด้านไหน ก้อน 90 กิโล ชื่อรายการอะคาร์ดิแกนหนาลูกค้า แต่ว่าบางตัวมันมีแบบกึ่งปานกลางไปด้วยนะคะ กึ่งปานกลางไปด้วยก้อนรีวิวรับได้นะ อันนี้ชั้นผ้านะคะ ก้อนรีวิวรับได้ ราคาดีมาก ก้อน 90 โลได้งานตามรีวิวเลยนะคะ 160 บวกลบตัว 160 บวกลบตัว ตัวแรก Uniqlo มาเลย Uniqlo มาเลยค่ะ กล้องไกลไปไหม ใกล้ๆไปเลย นี่ สวัสดีค่ะ มาลูกค้า คาร์ดิแกนหนาญี่ปุ่นนะคะ ใครรอรีวิว ลูกรีวิวรับได้นะคะ ก้อนใหม่มี หมดแล้วก็น่าจะไม่ได้รับ ไม่ได้เอามาแล้ว ลูกค้า คือเอาไปเตรียมไว้ก่อนหนาวได้เลยเนี่ย ตุลาก็เข้าหนาวแล้วนะคะ 4,900 บาท ส่งฟรีนะคะ ลูกรีวิวแล้วก็ลูกใหม่ ลูกรีวิวคือลูกค้าได้เห็นงานเลยนะคะ นี่ตัวแรก Uniqlo ไซส์ M สวยมาก ตัวนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยมันจะมีปานกลางปนมาบ้าง เล็กน้อย แต่ว่าเน้นหนา มีผ่าหน้านะคะ มีกระดุมและไม่มีกระดุมปนกันโรลี่ฟาร์มค่ะ โรลี่ฟาร์ม หรือลูกค้าอยากรับก้อนใหม่ไปลุ้นเองได้เลย ตัวนี้งานซีฟ สีดำเข้ม ดำสนิทนะ ลูกค้า เอาไปแบบ เนี่ย ทรงน่ารักมาก ตัวนี้ของ ถ้าติดกระดุมตรงนี้แล้วสวยนะ ของกราเซีย ผ้าสะอาดเลยอะ ผ้าสะอาดเลย หนาญี่ปุ่นเขาจะมี ติด วินเทจด้วยแบบว่าลายวินเทจอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไปคัดออกได้นะคะ ตัวหนาญี่ปุ่นเขาจะมีปนไปด้วย ใส่เนี่ย เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยลูกค้า แบรนด์แบบที่ลูกค้ารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ GU Uniqlo เงี้ย ลุ้นได้ ต้นกระสอบก็ได้ Uniqlo และตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ จะเป็นคะผ้าประมาณนี้ นี่ ค่อนข้างสะอาดเลย 4,900 ลูกค้า ปกติค่าส่งจะอยู่ที่ลูกละ600 600 550 600 นะคะ ก้อนใหญ่ ส่งขนส่งด่วนให้เลย ขนส่งด่วนให้เลย 1-2 วันถึง มีแค่3ลูกใหม่ 1 ลูกรีวิวเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลย นี่มันจะหนา มันจะรวมหนา แล้วก็มีแบบปานกลาง ปานกลางมาด้วย ลูกค้าไปซักไปอบสวยๆ ยังไงก็ขายได้ ก้อนใหม่ก็ประมาณที่รีวิวเลยนะคะ นี่ ป้ายเดียวกับตัวบางเลยนะคะ ที่ไลฟ์ไป ป้ายเดียวกันกับตัวบาง ใครจะเหมาหมดได้นะ นี่ ลูกรีวิวลูกใหม่ Uniqlo ค่ะ Uniqlo นี่มีแบบกึ่งปานกลางอย่างนี้มาด้วยนะคะ 4,900 ค่ะลูกค้าโปรส่งฟรีค่ะ ลูกใหม่ลูกรีวิวส่งฟรี ได้งาน ประมาณนี้เลย ส่งฟรีค่ะ ลูกใหม่ลูกรีวิว แล้วก็น่าจะมาแค่ล็อตนี้ล็อตสุดท้าย อันนี้แบรนด์ก็เจอบ่อยนะแบรนด์เนี้ย ผ้าก็กลิ่นญี่ปุ่นอะลูกค้านี่ ไปลุ้นไปเปิดลุ้นคัดหัวเอาได้ คัดหัวลายนะคะ สี earth tone ลายปงลายเปีย นี่ ดูรีวิวไปก่อนได้เลยลูกค้า นี่นะคะ ซักอบแล้วผ้ามันจะเรียบสวยลูกค้า ผ้าฟูลายชัด ไซส์เพิ่มขึ้นระดับหนึ่ง นะคะ ถ้าผ่านการอบ นี่อันนี้มีบุขนด้านในด้วย ญี่ปุ่นแล้วตัวนี้จะเป็น เน้นหนาญี่ปุ่น ที่ป้ายมันเขียนว่าheavy cardigan cardigan แล้วก็วงเล็บ heavy นะลูกค้า ป้ายที่มาจากโรงงาน จะไม่มีแบบแบ่งเกรดนะคะ เกรด A เกรด B ไม่มีแบ่ง มีรหัสเดียว กี่ตัวบวกลบประมาณ160บวกลบได้160บวกลบได้ ตัวนี้ของซาร่าค่ะ ซาร่า แล้วแต่ก่อนลูกค้าจะขึ้นอยู่กับน่าจะน้ำหนาบาง ตัวนี้ GU 10 หน้าค่ะ GU XL GU ผ้าเรียบแล้วสวยนะ ตัวเนี้ย ใครเหมาหมดแจ้งได้เลย 1 ลูกรีวิว แล้วก็ 3 ลูกใหม่ ส่งฟรีหมดเลยค่ะ เหนือกลางอีสานใต้ ขนส่งด่วนนะ ลูกค้าไม่ใช่แบบ ขนส่งที่แบบช้าๆนะคะ ตัวนี้ก็ GU วิตัวนี้เป็นกั๊ก แต่ของ GU XL ตัวนี้เป็นแบบแขนกุด ซาร่าค่ะ ซาร่าสีดำสนิทเลยนะตัวนี้ งานจริงดำสนิท ปนผ่าหน้าตัวนี้เอิร์ธค่ะ ตัวนี้เอิร์ธ นี่ ไซส์ใหญ่ออกดี บางตัวมันก็เป็นแบรนด์นะลูกค้าแต่ ไม่รู้จัก อ่านไม่ออกด้วย นี่กระดุมหน้า อาจจะไม่ได้หนามากหนาถักนะคะ บางตัว นี่ เปิดแค่ก้อนนี้เลยนะลูกค้าหนาญี่ปุ่น Uniqlo ค่ะ Uniqlo ตัวนี้สวยเลย ไม่รู้แบรนด์อะไร อันนี้กระดุมนะคะ มีกระดุม ลายถัก ถ้าเปียล้วนจะไม่มีนะคะ ต้องไปแบบไปคัดเอา ตัวนี้สวยมาก GU ไซส์ L GU ไซส์ L โอ้ยตัวนี้เป็น half zip ติดมาตัวหนึ่ง Hush Puppy half zip สวยมาก Season Reason ผ้านุ่มๆ 4,900 ส่งฟรีนะคะ จนกว่าจะหมด ตัวนี้ซิป จนกว่าจะหมด หมดแล้วก็ไม่มีแล้ว นี่ลายเปียด้วย ตัวนี้มีฮูดนี่ไปลุ้นเอาในก้อนได้นะลูกค้า ช่วงหนาวๆเนี่ยไปถึงแบบ 200-300 อัพเลยนะ เห็นลูกค้าขายอยู่ GU ลายเปียอย่างเงี้ย เนี่ยมีลุ้นนะตัวเนี้ย เจอเกือบทุกก้อนนะคะ บางก้อนก็ได้หลายตัวเลย อันนี้กระดุมหน้า นี่เลย ผ้าดีมากตัวนี้ ผ้าเหมือน GU อ่ะของ GU จริงด้วยใครรับรีวิวแจ้งรับรีวิวได้เลยลูกค้า อุ้ยสีเหลืองอ่อนผ้าถักสวยมากเลย อุ้ยสีเหลืองแบบผ้าถักสวยมาก สีเหลืองอ่อน ตัวนี้ของ Uniqlo ไซส์ L ในช็อปน่าจะยังมีนะ รุ่นนี้ เนี่ยลูกค้าของ Uniqlo อันนี้เป็นซิปหน้าค่ะ มาเมดิสัน นี่ ลูกนี้ก็สวย 160บวกลบนะคะ แล้วแต่น้ำหนักผ้าเลย ตัวนี้ของ Uniqlo สวยมากสีดำ ลายถักนะคะ ลายเปีย นี่ ป้ายนี้ก็สวยนะ แต่ไม่ค่อย คาริต้า ใช่ไหม อ่านถูกไหม ประมาณนี้ อ๋อ อันนี้ลายถักทั้งตัวเลยอะ ชูลาลู ชูลาลู ซักอบแล้วสวยนะ ลูกค้าลายแบบนี้ นี่ ลายเปีย เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยจะดูไม่ค่อยสวยเลยอะ ไม่สวยเลย ซักอบออกมาแล้วจะสวยมาก ตัวนี้ของ Uniqlo ค่ะ Uniqlo อะไรนะ อ๋อ ไวมาก Uniqlo ค่ะ อันนี้แบบใส่คลุม Uniqlo ซาร่า ตัวนี้สีดำสนิทเลย ซาร่า GU ค่ะ GU อย่างเงี้ยลูกค้าก็คัดออกได้นะคะ คัดแต่พวกผ้าแบบ หนาๆได้เลย เวยนี้ป้ายสวยอะ มีฮูดด้วย ซักออกมาสวยนะ ตัวนี้ก็ Uniqlo Uniqlo ค่ะ นี่ อ่ะ Uniqlo ค่ะ สีเทาใหม่มาก ไซส์ดีด้วย นี่ ส่งฟรีนะคะลูกค้า 4,900 แก๊ปค่ะ ตัวนี้แก๊ป อุ้ยสวย เนี่ย ไปหาคัดเอาแบบเนี้ยได้เลย อันนี้ทรงขอบแฟชั่น ขอบแฟชั่น นี่ โอ้ <coughs> ไหมพรมนี่แบบ มันจะมีขนมีฝุ่นหน่อยนะลูกค้าใส่แมสด้วยนะ GU ค่ะ อันนี้จะเป็น แขนแบบสามส่วนหน่อย สวยมาก GU Global Work ค่ะ Global Work หมดแล้วไม่ได้เอามาแล้วนะลูกค้า อันนี้ทรงครอป ส่งฟรีให้ด้วย แค่ค่าส่งนี่ก้อนใหญ่ก็ปาไป550 600บางพื้นที่700นะ ขนส่งที่ร้านใช้อ่ะ คือจะถึงไวลูกค้า 1-2 วันนะคะ ถ้าแบบมันไม่ได้คาบเกี่ยวกับ ช่วงวันหยุด จะถึงไวมาก 1-2 วันนะคะ บางพื้นที่700แต่ว่าร้านก็ <laughs> เก็บลูกค้า600นะ นี่ แต่ว่าก้อนไองานนี้ส่งฟรีเลย นี่น่ารัก อันนี้แฟชั่น นี่ค่ะ ลายก็มีพวกลายแบบ ลายวินเทจอะไรเงี้ย ก็มีติดไป อันนี้ตำหนิลูกค้าไปคัดแยกออกได้ สีแบบสีแดง แดงแบบฉ่ำๆ ชิบ บางตัวมีบุขนนุ่มๆข้างในด้วย บุขนนุ่มๆด้านใน ก้อนใหญ่ 90 โลนะคะลูกค้า ก้อนใหญ่ 90 โล นี่ ตัวนี้ GU GU สวยมาก GU ไซส์ M ตัวนี้ก็ GU ค่ะ GU ส่วนตรงคอมันจะเป็น ป้ายขาวๆ อ๋อ ป้ายมันจะอยู่ตรงนี้ เป็นแบบป้ายไซส์ มีฮูดเท่ๆ อ่ะ รีวิวประมาณนี้เลยลูกค้า ใครเอาก็รีวิวอันนี้ทักได้เลย ส่งฟรี 4,900 ตัวนี้ก็ GU ไซส์ S นี่ค่ะ 4,900 นะคะ ลูกค้าดูรีวิวก่อนได้เลย สเปคงานนะคะ ก้อนใหม่ก็ประมาณเดียวกันคล้ายๆกัน ประมาณคล้ายๆกัน นี่มีกระดุมไม่มีกระดุมตัวสั้นตัวยาวนะคะ ค่ะการงานส่งงานซิป งานถักงานเปีย ไม่ถักไม่เปียปนกันเลย นี่สีม่วงสวยมาก โอเนวี่ส่วนใครจะดูรีวิวรายการไหนให้ส่งให้ทักได้เลยนะคะ เพราะวางรีวิวมันจะอยู่ใน YouTube ซิปหน้า ประมาณนี้ลูกค้า ไลน์นี้รีวิวประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ